The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
ปีพุทธศักราช 2518 ตัวลูกเนี่ย ได้แต่งงาน และก็อยู่ในครอบครัวคนจีน มีอาชีพฆ่าไก่เป็ดขาย ในตลาดสด แล้วก็เป็นนายทุนปล่อยลูกเป็ดปล่อยให้เขาไปเลี้ยง พอโตก็เอามาเชือดกันใหม่ อาหารข้าวสารและเงินให้กับคนที่จะเอาเป็ดไปเลี้ยง ลูกค้าเลี้ยงเป็ดได้ประมาณ60วันโตได้ขนาด สามีก็จะจับส่งเข้าไปที่ลาวในกรุงเทพ ลูกมีหน้าที่ทำบัญชีและจ่ายเงินให้ลูกค้า <laughs> ที่มาเอา <laughs> อันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะ เอาเป็ดไปเลี้ยง วันหนึ่งหนึ่งลูกต้องจ่ายให้กับลูกค้าถึง แสนถึง1 ล้านบาท ลูกต้องตื่นประมาณตี 4ช่วยลูกจ้างทำไก่เป็ด ถ้าลูกจ้างออกไปสามีจะเป็นคนเชือด ไก่เป็ดแทนลูกจ้าง ทำอาชีพอย่างนี้อยู่หลายปี วันหนึ่งหนึ่งจะฆ่าไก่เป็ดรวมเกือบ100ชีวิตทุกวัน แต่ถ้าเป็นตรุษจีนสารทจีนก็ร่วม1,000ตัว พอเสร็จจากการทำไก่เป็ดแล้วลูกก็ต้องทำกับข้าวซักผ้า ทำบัญชีเช็คของขึ้นรถ10 ล้อ6 ล้อเพื่อให้สามีไปส่งลูกค้า สามีเลิกจากการส่งของให้ลูกค้าแล้วก็กลับบ้านตรงเวลาเสมอ เพราะตอนนั้นยังจนอยู่อ๋อ ต้องช่วยกันดิ้นรนทำกินและอดออม ฐานะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนคนในจังหวัด รู้จักที่บ้านสามีดีว่าเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเห็นไหมจ๊ะ จากอยู่บ้านเป็นโรงหลังคาสังกะสีก็มาปลูกเป็นตึก3 ชั้น 3 คูหาอยู่อย่างสบาย ความร่ำรวยก็มาเยือน แสงสีหน้าบ้านก็เร้าใจ เลยทำให้สามีเปลี่ยนไป เริ่มออกดื่มเหล้าสูบบุหรี่แล้วก็เล่นการพนันติดผู้หญิงแล้วก็ค้างคืนที่อื่น ในระหว่างที่สามีไม่กลับบ้าน ถ้าลูกจ้างลาออกจากการเชือดไก่เป็ด ไม่มีใครทำตัวลูกเองก็ต้องลงมือเชือดเอง วันหนึ่งรวมแล้วเกือบ100 ชีวิต ลูกเชือดไปแล้ว จุดๆตัวเจ้าค่ะสันนิษฐานสิ เป็นแสนตัวเจ้าค่ะตอนที่ทำคิดแต่ว่ามันเป็นอาหารให้คนกิน เพราะได้ความรู้จากคนที่บอกกันต่อกันมานี่ว่าสัตว์เป็นอาหารของมนุษย์ เพราะฉะนั้นฆ่ากินไม่บาป ไอ้นี่มนุษย์คิดกันเองนะจ๊ะ ตอนนั้นคิดว่ามันเป็นอาหารไม่ได้คิดว่าจะทำบาป ตอนทำไก่นั้นยังไม่รู้จักวัดเลยค่ะ ทำสลับกับลูกจ้างอยู่ประมาณ 3-4 ปีก็เลิกฆ่าไก่เป็ดขาย แต่ยังปล่อยลูกเป็ดให้ลูกค้าเอาไปเลี้ยง พี่สาวสามีไม่ขายไก่แล้วก็มาช่วยลูกทำบัญชี แล้วก็มีหน้าที่ไปรับลูกชายทั้ง3 คนของลูกที่โรงเรียนประจำแล้วก็ช่วยลูกชายเลี้ยงลูกชายคนเล็กด้วย และดูแลพ่อสามีซึ่งป่วยเป็นโรคเบาหวานหัวใจโตไส้เลื่อน ในที่สุดก็เสียชีวิตลงในปี 2529 ด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือด ส่วนแม่สามีช็อกน้ำตาลขึ้นมากเป็นเบาหวาน และอัมพฤกษ์อยู่หลายปี พี่สาวสามีดูแลดีมากจนแม่สามีจากไปในปี 2534 ทั้งพ่อสามีแม่สามีเป็นเบาหวานด้วยกันทั้งคู่ ขณะที่พ่อสามีจากไปไม่มีวันกลับ แม่สามีนอนป่วยไม่รับรู้ เรื่องราวอะไร ลูกรู้ตัวทันทีว่าหมดที่พึ่งอย่างแท้จริงแล้ว เพราะในระหว่างนั้นสามีกับลูก ทะเลาะกันบ่อย ถึงขั้นใช้พลังหมัดมวยกันเลย ลูกเคยหนีไปบวชพราหมณ์ที่วัด วัดหนึ่ง24 วัน ไม่ต้องไปอ่านชื่อวัดนะจ๊ะ กลับไปเยี่ยมบ้าน ยังไม่ทันได้ลาศีลเลย ถูกพลังฝ่ามือพิฆาต ตบหน้าทั้งๆที่ยังอยู่ในชุดพราหมณ์ <laughs> ลูกลาศีลกลับมาอยู่บ้านไม่ถึงอาทิตย์ ก็ต้องทะเลาะกันอีกด้วยฤทธิ์สุราและนารี นารีคนที่อยู่กับสามีในปัจจุบันนี้มีลูกสาวด้วยกัน1 คนอายุ10 ขวบ ต่อมาสามีขอบวชพระบ้าง <laughs> ทุกคนดีใจ นึกว่าจะบวชได้ตลอดชีวิต ปรากฏว่า <laughs> บวชได้
หนึ่งอาทิตย์
19 วัน <laughs> ลูกนำดอกบัวใส่พานไปขอขมา อันนี้ธรรมเนียมนี้ดีที่เคยล่วงเกินและขอให้สามีสัญญาว่า ถ้าลาสิกขามาแล้วจะไม่ประพฤติตัวแบบเดิมอีก สามีก็ทำไม่ทราบรับปากป่ะก็ไม่ได้บอกนะ แต่พอลาสิกขามาจริงๆก็เป็นแบบเดิม ลูกทุกข์ใจมาก ก็เอามั่ง เมื่อพอบ้านดื่มเหล้าเที่ยงคืนได้ ก็เอามั่งประชดชีวิต เริ่มดื่มเหล้าเที่ยงกลางคืนแต่ไม่บ่อย แค่เป็นแบบนี้มา 7 ปี ไม่บ่อย และวันอำลาก็มาถึง สามีกลับบ้านมาเมาอาละวาดถึงขนาดบีบคอหายใจไม่ออกเธอทำต่อยโดนลูกในตาครับพอดี เลยตบตีกันใหญ่เลย <laughs> ลูกหนีลงมาข้างล่าง มาถึงชั้นล่างแล้วเขายังตามลงมาอีกมาตบตีลูกอีก ลูกเลยถือขวดเบียร์ ทุบขวดเบียร์เป็นปากฉลามจริงๆด้วย แต่เอามากรีดแขนตัวเอง แล้วบอกว่า ดาริ่ง นี่คือแผลแห่งความสิ้นสุด พอกันทีในชาตินี้ แล้วลูกออกจากบ้านมาในคืนวันที่ 22 มิถุนายน 2533 จำวันที่และพ.ศ.ได้พอขึ้นต้นด้วย 22 ลงท้ายด้วย 33 ไปเย็บแผลถึง 19 เข็ม แล้วก็ไปอยู่ระยอง กับน้องสาว ลูกลืมวัดลืมบุญที่เคยสะสมมาจนหมดสิ้น ไปโบยบินอยู่เป็นเวลา10 กว่าปี แล้ว ลูกก็มีความรักใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าความรักใหม่ครั้งอยู่กันได้ประมาณ5 ปี ลูกเป็นฝ่ายขอเลิกเอง เพราะความเจ้าชู้ของเขาคือให้โอกาสเขาเจ้าชู้ต่อไป แต่ลูกขอลาออก จากการเป็นสุดที่รักของเขา และลูกก็เดินทางกลับมาอยู่กับพ่อแม่ แล้วก็ดิ้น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 รนทำงานเพราะความจนกำลังมาเยือนใหม่ ปี 43 ลูกก็ได้เอาเงินส่วนที่เอาไว้ให้ลูกๆเรียน เธอเอาไปทำอะไรถ้าเป็นเธอเนี่ย ขายกล้วยทอดไม่ใช่ ทำบุญก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น ลงทุนการค้า ไปเล่นหุ้น ปรากฏว่า
หมดเลยไม่เหลือ
อ่านตามที่เธอเขียนนะเจ๊งหมดเลยเจ้าค่ะ แล้วก็ <laughs> รวมโดนโกงไปทั้งหมด3 ครั้ง เป็นเงิน2 ล้านกว่า ในตอนนั้นลูกได้เลี้ยงกุ้งกุลาด้วย พอจับกุ้งก็มีเงินเหลือ ดูเธอนะ จากจับเป็ดจับไก่แล้วมาจับกุ้ง เหลือประมาณ 300,000 บาทก็ให้ลูกเรียนได้ ลูกเลิกเลี้ยงกุ้งเลยเพราะเวลาจับต้องจับเป็นๆและลงแช่น้ำแข็งเลย และเวลาฆ่าเชื้อในบ่อก่อนเลี้ยงก็ต้องใช้คลอรีน ทำให้ ปลาเล็กปลาน้อยปลาไหลกุ้งฝอยตายหมดเลย ลูกยืนดูมันดิ้นทุรนทุรายแล้วก็ตาย ก็ได้คิด พอได้คิดก็คิดได้เลยว่า นี่เรากำลังฆ่าสัตว์อีกแล้ว ลูกเลยพูดกับลูกชายคนโตว่า เลี้ยงกุ้งแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะอย่าเลี้ยงต่อไปอีกเลย มันค้าชีวิตเขา ขอให้หางานอื่นทำกันดีกว่า แต่สายใยบุญของลูกยังจะคงจะยังมีอยู่ต่อมาลูกก็ได้พบรุ่นพี่ที่เคยมาวัดเมื่อครั้งก่อน เขาก็ชวนให้มาวัดอีกหน และแล้วลูกก็ได้มาร่วมบุญวันสลายร่างคุณยาย แล้วก็ได้มา วัด และก็ได้มาทำบุญทุกบุญจนทุกวันนี้ ลูกมีบุตรชายทั้งหมด4 คน ลูกชายคนเล็กของลูกขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยม ก็เริ่มเป็นสาว เพราะเธอแอบไปกินฮอร์โมนเพศหญิง ผลจากการเริ่มเป็นสาวนั้น <laughs> ก็เลยโดนพี่ชายเตะเป็นประจำ <laughs> เพราะไม่อยากให้น้องเป็น กระเทย แต่ลูกก็บอกกับลูกชายทั้ง3คนที่เป็นพี่เขาว่าไม่เป็นไรแม่รับได้ ขอร้องอย่าทำตัวเหลวไหล สิ่งใดที่ชั่วอย่าทำให้แม่ช้ำใจก็พอแล้ว เลยเดินสายประกวดความสวยหลายที่ ปรากฏว่าได้ตำแหน่งที่2บ้าง3บ้าง ที่จริงควรจะได้ที่1 แต่เพราะว่าก็ให้คนอื่นไปก่อน <laughs> เลยได้ที่2เพราะ เธอตัวเล็กกับเขาไปนิด ตอนที่ได้รางวัลที่2นั่นน่ะ ตอนนั้นกำลังเรียนปริญญาตรีปีที่1เขาขอหยุดพักการเรียนเทอมที่2ไปเป็น หมอ <laughs> หมอนวด และหมอนั่ง นั่งดริ้งกับแขก เชียร์แขกดริ้ง แล้วก็ออกไปทานข้าวข้างนอก สถานที่ ทำอยู่3 เดือน ได้เงินมา100,000 กว่า ไปปรึกษาหมอเตรียมตัวจะผ่าตัดแปลงเพศแล้ว ลูกก็ได้พาลูกชายคนเล็ก วงเล็บแต่สวยนะเจ้าคะ ขึ้นพนาวัด เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา เพราะเป็นเดือนเกิด เขาอยู่ได้20 ปี 20 ปี เพื่อนที่ไปพนาวัดด้วยกัน เขาก็มองดู ลูกชายลูก เขายังไม่รู้อะไรหรอก เขาบอกว่า ทำไมคุณมีลูกน่ารัก ขนาดนี้ ทั้งสวยสวยแบบใสๆวงเล็บเขาไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายเลย พอดีรุ่นนั้นได้ฟังฝันในฝัน เรื่องเกี่ยวกับการแปลงเพศ ทำให้ลูกชายเกิดหิริโอตตัปปะ มีความรู้สึก กลัวบาปมาก เพราะเขาเตรียมจะไปผ่าตัด เขาตั้งใจจะเป็นนักร้องโชว์ตามสถานที่ต่างๆ อยากได้พวงมาลัยแบงค์พันเยอะมาก เมื่ออยู่บนพนาวัด7 วัน รู้สึก ลูกชายคนสวยเนี่ย นั่งได้นาน แล้วก็บอกว่า แม่คะ มันเบาเบา เบาสบาย แต่หาขาไม่เจอ เลยตกใจกลัวขาหาย ลืมตาแล้วก็เลิกนั่ง เขารู้สึกสำนึกผิดในบาปบุญได้มากขึ้น กลับลงมาก็มากราบขอโทษคุณป้าที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก กราบขอโทษคุณพ่อ ทุกคนดีใจและก็มีความสุขมากที่เห็นเขาเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เช้าเย็นสวดมนต์นั่งสมาธิ กลางคืนดูฝันในฝัน เอ๊ะคืนนี้ดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ดู ครับ
และตั้งใจมาร่วมบุญทุกบุญที่วัดไม่ยอมขาดเลยสาธุ บัต แต่ปัจจุบัน มีผู้ชายคนหนึ่ง เขามีภรรยาอยู่แล้ว ภรรยาเขาทำงานอยู่บนเครื่องบิน เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจอาหาร จะอยู่ในประเทศไทย1 เดือน ต่างประเทศ1 เดือน พอภรรยาไปต่างประเทศ เขาก็จะมารับลูกชายออกไปทานข้าว แล้วก็พาไปเที่ยว แล้วก็ขอให้ลูกชายลูกเตรียมตัวแต่งงานกับเขาในอีก2 ปีข้างหน้า โดยที่ เขาไม่รู้เลยเป็นลูกชายคนสวย ตัวลูกเองก็ไม่ได้สนับสนุนเลยเพราะเหมือนไปหลอกเขาอะ เพราะเขาไม่รู้จริงๆคำถาม ตัวลูกทำกรรมอะไรเจ้าคะ จึงต้องดิ้นรนสู้ชีวิต เดี๋ยวมีเดี๋ยวหมด มีกับหมดสลับอย่างนี้เรื่อยมา จะแก้ไขอย่างไร ลูกเคยทำไก่เป็ด กุ้งมาน่ะ ทำบุญก็อุทิศไปให้ทุกครั้งไม่ทราบว่ากรรมเบาบางลงหรือยังเจ้าคะ ลูกมีกรรมอะไรกับสามีคนแรก กรรมอะไรทำให้ลูกต้องกรีดแขนตัวเองเย็บถึง19 เข็ม แทนที่จะไปตีหัวสามี พี่สาวสามีทำบุญอะไรมากับลูก ถึงห่วงใยลูกและหลานชายทั้ง4 คนมาก ทำอย่างไรและมีวิธีไหนจึงจะให้ลูกชายคนเล็กของลูก ไม่คิดแปลงเพศ และเลิกคบผู้ชายคนปัจจุบันนี้ แต่ถ้าเขาแปลงเพศแล้วไปอยู่กับผู้ชายคนนี้จริงๆหรือทำตัวไม่ดี จะเป็นอย่างไรคะ เขามีบุญอะไรจึงเป็นประเภทสองที่สวย จนผู้ชายด้วยกันยังดูไม่ออก เข้าใจว่าเป็นผู้หญิงจริงๆ จนถึงกับขอแต่งงานด้วย การได้เงินมาด้วยวิธีการที่ไปเที่ยวกับผู้ชาย โดยผู้ชายเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงจริงจะผิดศีลผิดธรรมอย่างใดหรือไม่ พ่อแม่ที่มีลูกที่มีอุปนิสัยในทำนองนี้มีบุพกรรมอะไร และในกรณีลูก ตัวของลูกเองเนี่ยมีบุพกรรมอะไรจึงมีลูกชายอย่างนี้ คุณพ่อสามีและคุณแม่สามีเสียชีวิตแล้วไปไหนคะ บุญที่คุณแม่เคยสร้างพระบูชาองค์ใหญ่79 นิ้ว ได้รับหรือเปล่าและบุญทุกบุญที่ทำไปให้ท่านทั้งสอง ได้รับหรือไม่เจ้าคะ ตอนลูกไปภาวนาวัดครั้งที่สอง ได้พาเพื่อนสมัยเรียนไปด้วย1คน จนทีนี้เพื่อนได้พาลูกสาว2คนของเขาเข้าวัดมาร่วมบุญอย่างเต็มที่ แต่สามีไม่ค่อยสนับสนุน เพื่อนเคยสร้างบุญบารมีร่วมกับลูกในอดีตชาติไหมคะ และบุญอะไรที่ช่วยเปลี่ยนใจสามีของเขาให้มาสร้างบารมีร่วมกับหมู่คณะเจ้าคะ บุพกรรมอะไรทำให้ลูกต้องห่างเหินหมู่คณะไปถึง10 ปี และลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรบ้างคะ เอามาหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ เหมือนนิทานอีสปอย่างนั้นแหละ ที่ลูกเดี๋ยวนี้ที่ลูกเดี๋ยวมีเดี๋ยวหมด สลับกันไปก็เพราะ การสร้างทานบารมี ในอดีต ทำแบบไม่สม่ำเสมอ ทำบุญตามอารมณ์เหมือนชาตินี้แหละจ้ะ คือเดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็ไม่ทำอย่างนั้น ชีวิตจึงเป็นดังที่เป็น ช่วงบุญส่งผล ชีวิตก็รุ่งเรือง ช่วงที่ไม่มีบุญส่งผลชีวิตก็ร่วงโรย จะแก้ไขก็ต้อง อย่าทำบุญตามอารมณ์ ให้ทำบุญสม่ำเสมอจ้า ชาติที่ผ่านมา บางช่วงที่ไม่ได้คบบัณฑิต และขาดบุญเรื่องปัญญาบารมี จึงทำให้ชีวิตแวดล้อมด้วยการทำปาณาติบาต อีกทั้งเวลาทำบุญก็ไม่ได้อธิษฐานไว้ ล้อมคอกเอาไว้ ที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้สัตว์ที่ฆ่าไว้ ก็ทำให้กรรมเบาบางลงมาบ้าง ต้องทำบ่อยๆนะลูกนะ ทำไปจนตลอดชีวิตนั่นแหละจ้ะ อย่างน้อยก็ทำบุญให้เท่ากับบาปที่ทำไปนั่นแหละ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้สัตว์เหล่านั้น เศษกรรมเจ้าชู้ของลูกจึงต้องทำให้มาเจอสามีเช่นนี้ ที่ต้องกรีดแขนตัวเองจนเย็บ19 เข็มแทนที่จะตีหัวสามีก็เพราะ ปัจจุบันต้องการประชด และต้องการให้มันจบเรื่องกันที ส่วนกรรมในอดีตก็เป็นกรรมที่ตบตีภรรยาทำร้ายภรรยาในชาติที่ตัวลูกเป็นผู้ชายแหละจ้ะ พี่สาวของสามีที่ห่วงใยลูกและหลานชาย4 คนเพราะ เป็นคุณธรรมของพี่สาว กับในอดีตเคยเป็นญาติกันมา ปัจจุบันก็ได้เกื้อกูลกัน ต่างก็เคยช่วยเหลือกัน กับสงสารที่ลูกและหลานชายต้องลำบากเพราะน้องชายตนเองจ้ะ ลูกชายคนเล็กของลูก ถ้าฟังอยู่ก็ต้องตั้งใจฟังนะลูกนะ ลูกชายคนสวยนั่นแหละ ทำกรรมเจ้าชู้มาซ้ำๆกันหลายชาติ กรรมซ้ำๆหลายชาติมารวมส่งผลในชาตินี้ กรรมเจ้าชู้หลายๆชาติมันมารวมกัน ส่งผล จึงทำให้เกิดการเบี่ยงเบนทางเพศ และคิดอยากจะแปลงเพศ คือเพศชายก็อยากจะเบี่ยงออกไปจากการเป็นเพศชาย จะไปเป็นเพศหญิง คิดจะแปลงเพศ ถ้าหากแปลงเพศแล้วไปอยู่กับผู้ชายคนที่มาชอบ ก็เหมือนว่าไปหลอกเขาอ่ะ ก็มันไม่ใช่แล้วไปบอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยหรือทำให้เขานึกว่าใช่อย่างเงี้ย แล้วก็จะผิดศีลข้อที่3เพราะเขามีภรรยาอยู่แล้ว ถ้าทำไม่ดีซ้ำอีกก็จะไปตกอยู่ในวงจรอุบาทเดิมๆคือ ไปตกในอบายน่ะไปมหานรกขุม3น่ะ แล้วก็ไปอุสธนรกก็โดนแบบเดียวกันแต่เบามาหน่อยเนี่ยแล้วก็ไปยมโลก ไปปีนต้นงิ้วที่ยมโลก ไปเป็นเปรต ไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วเมื่อกลับมาเป็นมนุษย์ก็มาเป็นดังนี้เป็นอย่างเงี้ย อีก หรือหนักกว่าเดิมก็ไป อย่าเสี่ยงเลยนะลูกนะ อดทนเอาชาตินึง แล้วก็ให้สร้างบุญนะลูกนะทำทานรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ วันพระก็รักษาอุโบสถศีล แล้วก็ให้คลายความพอใจใน ความรู้สึกที่ เป็นอยู่เป็นอย่างเนี้ย ด้วยการพิจารณาให้เห็นโทษ แล้วก็ ให้เจริญภาวนาและอธิษฐานจิตให้พ้นจากบ่วงกรรมนี้ ทำอย่างนี้เรื่อยไป จน หมดอายุไข ก็จะพ้นจากกรรมนี้ได้จ้ะ ที่เกิดมาสวยในระดับหน้าตาพอดูได้ ก็เพราะเมื่อทำบุญ ทั่วๆไปในชาติที่แล้ว ชาติก่อนๆนั้นน่ะ มักจะอธิษฐาน อย่างเดียวชาติหน้าขอให้สวยๆกอบกับจริตในชาตินี้ชอบรักสวยรักงามชอบแต่งตัวเขียนคิ้วทาปากทาหน้า ก็เลยทำให้หน้าตาพอดูได้นะ การได้เงินมาโดยไปเที่ยวกับผู้ชาย และผู้ชายเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงก็เข้าข่ายนะลูกนะ เข้าข่ายหลอกลวงให้เขาเข้าใจผิด ข่ายแห่งความหลอกลวง วืดเบี่ยงเลย แล้วเกิดความกำหนัดยินดีในกามกระทั่งขอแต่งงาน อีกทั้งเวลาลูกไปทำงานขายดริงก์ให้ผู้ชายที่มาเที่ยว ก็ชวนเขาเน่ะให้ผิดศีลข้อ5ด้วยนะ มันบาปนะลูกนะ หากพฤติกรรมนี้ส่งผลน่ะ ก็จะทำให้เป็นผู้ที่มีจิตวิกลวิการ บ้า <laughs> ปัญญาอ่อนหรือโง่สติปัญญาทึบ ตายแล้วก็จะไปเป็นเปรต <laughs> ผอมแห้ง เปรตตัวนี้น่าศึกษาเปรตพันนี้นะ ต้องฟังนะลูกนะต้องฟังให้ดีจะเป็นเปรตผอมแห้ง มีอวัยวะ <laughs> ด้านหน้าเป็นหญิง ด้านหลังเป็นชายหัว ก็กลับ หลังกัน หัวกลับหน้าหลังกันอ่ะคือหน้าเนี่ยจะไปอยู่ข้างหลัง ไอ้ด้านท้ายทอยจะไปอยู่ข้างหน้า อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเห็นในภาพ มันจะกลับตลปัดกัน เพราะไปหลอกลวงเขาอะ เหมือนหน้าไหว้หลังหลอกหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่ที่มีลูกดังนี้ก็มีบุพกรรมหลายกรณีคือ เคยทำบุญด้วยกันมาและอธิษฐาน ขอให้เป็นพ่อแม่ลูกกัน มาเป็นอันนี้เราต้องตีว่ามาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันก่อน แต่บังเอิญลูกคนนี้มีกรรมเจ้าชู้ติดมา ไอ้นี่กรรมส่วนตัวเมื่อกี้นี้บุญร่วมกัน นี่กรรมส่วนตัว จึงมาเป็นอย่างนี้ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือ เคยสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องเจ้าชู้ซึ่งกันและกัน เช่น เป็นเพื่อนผู้ชายด้วยกัน แล้วเชียร์ให้เพื่อนไปหลอกผู้หญิงคนนั้นคนนี้ด้วยกัน ไปด้วยกัน หรือ พ่อแม่มีเศษกรรมเจ้าชู้ ในทำนองนี้มาในอดีตชาติ พอพ้นวงจรจากการเป็นแบบ ลูกคนนี้แล้วเนี่ยก็จะดึงดูดให้ผู้ที่มีกรรมเจ้าชู้ซ้ำๆหลายๆชาติดังเนี้ยมาเกิด แล้วก็ทำให้พ่อแม่มีความทุกข์ใจจ้ะ ตามทันไหมเนี่ย
ผ่าน
ส่วนในกรณีของลูกที่มีลูกชายมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศนั้น ก็เป็นเพราะ กรรมเคยสนับสนุนเชียร์ให้เพื่อนเจ้าชู้ ไปเที่ยวหลอกผู้หญิงคนนั้นคนนี้ แล้วตัวเองก็หลอกด้วย ตัวเองก็หลอกด้วยจ้ะ นี่ ทำทั้งตัวและเพื่อน คุณพ่อสามีและคุณแม่สามี ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกขุมหนึ่งโดยกรรมฆ่าสัตว์เป็นอาหารและค้าขาย อีกทั้งทำให้ทั้งคู่เป็นโรคเบาหวานจนเสียชีวิต ขณะนี้กำลังโดนเจ้าหน้าที่ยมโลกจับเชือด อยู่บนลานที่มีแต่พวกที่มีกรรมแบบเดียวกันเต็มไปหมดเลย กรรมปาณาติบาตที่ถูกจับเชือดเหมือนกันเนี่ย บุญที่คุณแม่สร้างองค์พระบูชาใหญ่ขนาด79นิ้ว อุทิศให้ พ่อสามีก่อนตาย ก็ยังไม่พ้นกัน แต่เป็นบุญที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่ไปอยู่มหานรก และก็ทำภายหลังด้วยนะ ส่วนบุญทุกบุญที่ทำให้ก็ทำให้ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา แต่ยังไม่พ้นโทษ ให้ลูกสมบุญอุทิศไปให้อีกเรื่อยๆจ้า เพื่อนกับลูกก็เคยเป็นเพื่อนกันมา แล้วก็ชวนสร้างบุญร่วมกันมาแบบทำบ้างไม่ทำบ้าง คือไม่สม่ำเสมอจ้ะ ชาตินี้ก็ต้องทำให้สม่ำเสมอ จะได้แก้ผังเก่าเนี่ยได้การเปลี่ยนแปลงของเพื่อนถ้าไปในทางที่ดี ก็จะมีแรงบันดาลใจให้สามีของเพื่อน เห็นว่าเข้าวัดแล้วดีขึ้นมันขึ้นอยู่กับตัวเพื่อนเป็นหลัก ถ้าเพื่อนดีขึ้นพ่อบ้านของเพื่อนเห็นว่า รู้สึกมีอะไรเปลี่ยนแปลงแม่บ้านเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น เขาก็จะคิดว่าเข้าวัดแล้วดี ก็จะสนับสนุนให้เข้าวัดจ้ะ อีกทั้งเวลาทำบุญก็ต้องให้เพื่อนอธิษฐานบ่อยๆคือช่วงนี้ให้ทำละเอียดไปก่อน ตัวเลือกเองชาติที่แล้วก็เป็นคล้ายชาตินี้ในช่วงแรกคือ ทำบุญกับหมู่คณะแบบทำทำหยุดหยุด ชาตินี้จึงขึ้นขึ้นลงลง ดังนั้นให้แก้ผังชีวิตเสียใหม่ โดยทำบุญให้สม่ำเสมอไปจนตลอดชีวิต และอธิษฐานจิตทุกครั้งว่าขอให้ผลบุญนี้ทำให้ชีวิตชาติต่อไปเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ต้นชีวิตเรื่อยไปจนหมดอายุขัยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.